ถามสุดซอย
กลับมาถามสุดซอยนะคะ แขกรับเชิญของเราในช่วงนี้ต้องบอกว่าเน็ตไอดอล
อืม ใช่ฮะ
ที่เคยมีทุกอย่างใช่ไหม
เคยมีทุกอย่างเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลายคนไปเจอโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเธอก็คือคุณออฟฟี่แม็กซิม คือเป็นการโพสต์ตัดพ้อชีวิต
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเลยนะฮะ สักอย่างงานก็ไม่มีเพื่อนก็ทิ้ง ติดการพนันป่วยเป็นไบโพล่าแล้วก็ยังเป็นซึมเศร้า เคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะพี่เอิร์ก
อืม
อืม เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเธอ
ชีวิตพลิกผัน
ใช่
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะน้องออฟฟี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
ตอนนี้เกิดขอคำถามแรกเลยว่า ชีวิตมันเป็นอย่างที่โพสต์อย่างนั้นจริงๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนล้มล้มเหลวในชีวิตอะค่ะ คือแบบจากที่แบบเคยมีทุกสิ่งทุกอย่างอะตอนนี้ก็แบบว่าหายไปหมดเลยอะค่ะ
คุณออฟฟี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆชีวิตถึงพลิกผันจากที่มีทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้กลายเป็นว่าไม่เหลืออะไรเลยฮะ
ก็จริงๆเราต้องพูดว่าเวรกรรมเลยนะคะ <laughs> คือแบบว่า
อืม
เคยทำตัวแบบไม่ดีนิสัยไม่ดีเข้ากับสังคมไม่ได้แล้วเป็นคนที่เหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะค่ะ เป็นไบโพล่าฮาล์ฟซึมเศร้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือ
อืม
คือเวลาจะพูดจะจาอะไรก็ไม่ค่อยนึกนึกถึงความรู้สึกของคนอื่น
อา
กิริยามารยาทหลายๆอย่างคือแย่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มนับหนึ่งใหม่ แล้วก็ทุกอย่างทำโดยมีสติมากขึ้น แล้วก็เอาทุกอย่างมาเป็นบทเรียนของตัวเองอะค่ะ ว่าแบบมันการใช้ชีวิตอย่างประมาทเนี่ย มันไม่เกิดผลดีกับเราเลย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของคนรักแต่งงานกัน แล้วก็ตอนนี้คือเราเนี่ยไปมีคนอื่นทำตัวเหลวแหลกเองจนเลิกลากันไปค่ะ
อ๋อ
อื
อืม
ม
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราไปมีคนอื่นตอนนั้นเราคิดยังไงอะคะเราถึงไปมีคนอื่น
ก็ขอโทษนะคะ ใช้นี่แบบใช้แบบคำว่าสันดานเลยดีกว่าค่ะ คือแบบว่าเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็ทำอะไรไม่คิดอะค่ะ
อืม ครับ
คือแบบรู้สึกว่าฉันคือออฟฟี่แล้วฉันก็จะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันทำให้เหมือนแบบออฟไปทำลายชีวิตของเอ่อสามีเก่า
อืม
อืม
ให้เขาพังทลายลงเพราะว่าทั้งๆที่มีลูกด้วยกันอยู่แล้ว ทุกอย่างดีหมดอยู่แล้ว แต่แบบออฟกลับเลือกทางเดินที่ผิดเอง แล้วก็ทำตัวเองเองทุกอย่างเลยค่ะ
อืมครับคุณออฟฟี่อย่างที่คุณออฟฟี่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นไบโพล่าหรือว่าโรคซึมเศร้าเคยมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณหมอไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ จิตรักษ์ค่ะ
เป็นมานานหรือยังอะคะ
ก็ประมาณสองปีแล้วค่ะ หลังจากแบบเกิดเรื่องดราม่า โดนบูลลี่ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างคือคือหายไปหมดเลยอะค่ะ คืองานก็ไม่มีแล้วก็ เอ่อเพื่อนก็เลิกคบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนรอบข้างก็ก็คือคนเกลียดมีเยอะอะค่ะ
อืม
มีเยอะเยอะมากๆค่ะเพราะว่าเราทำตัวเราเอง
แสดงว่า แสดงว่าตอนตอนที่เรานิสัยไม่ดีอ่ะตอนที่เราแบบเออรุนแรงว่าลูกน้องรุนแรงหรือว่าอะไรต่ออะไรพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนเป็นซึมเศร้าหรือเกิดขึ้นตอนที่เราเป็นซึมเศร้า
เกิดขึ้นก่อนค่ะ เกิดขึ้นก่อนค่ะ
อืมหมายความว่าเราเราเราก็นิสัยไม่ดีก่อนจะซึมเศร้าด้วย
พอมาโดนบูลลี่หนักๆเนี่ย
ก่อนจะไบโพล่าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะคือ เป็นโดยนิสัยเลยค่ะ
อืมครับ
เป็นคนเอาแต่ใจมากๆค่ะ คือแบบอยากได้อะไรก็ต้องได้ งานต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องได้ตามนั้น
อืม
ไม่ได้คือโดนด่า โดน คือ คืออารมณ์ก้าวร้าวมากๆอะค่ะ แต่ตอนนั้นคือยังไม่รู้ตัวว่าเราเป็นหรือยัง
อืม
แต่พอหลังจากที่โดนบูลลี่หนักๆ เราก็ต้องต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย คือตอนนั้นคือไม่อยากอยู่แล้ว คือคิดฆ่าตัวตาย กินยาไปร้อยกว่าเม็ดนะคะ กินยานอนหลับไปร้อยกว่าเม็ด
โอ้โห
แต่แบบ
ครับ
คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทราได้เลย แต่ก็ ฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วบอกว่าเคยมีข่าวเรื่องโกงเพื่อนอันนี้จริงไหมคะ ก่อนหน้านี้
อ่า อ่าโกงโกงเนี่ยค่ะ คือมันเป็นเป็นประเด็นที่เหมือนออฟเนี่ย อาจจะผิดพลาดเรื่องการแบบเดินบัญชี คือไม่ไม่ทำให้แบบว่ามันโปร่งใสนู่นนั่นแต่ถามว่าออฟเคยโกงไหมไม่เคยค่ะ
อืม
คือเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วตรงนั้น
อืม
อืม
นะคะ แต่ว่าอะไรหลายๆอย่างคำพูดจากคนนู้นคนนี้ทำให้เข้าใจผิดกันหลายๆอย่าง แต่ออฟก็ได้ขอโทษ แล้วก็ บอกความจริงไปทุกอย่างแล้วอะค่ะ คือตอนนี้คือ ทุกอย่างคือบทเรียนในชีวิตของออฟแล้วก็เอามาปรับปรุง แล้วก็เดินหน้าเริ่มต้นใหม่ค่ะ
อืมครับคุณออฟฟี่ฮะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางคุณออฟฟี่เองก็เคยไปติดเล่นการพนันด้วยเหรอฮะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็ เอ่อ ตอนนั้นคือเหมือนหน้ามืดไม่ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็ไปเล่นนะคะ แล้วก็เสีย เป็นหลักล้านเลยค่ะ
เออ อ๋อนี่เป็นเหตุผลที่ทรัพย์สินของเราเนี่ยเริ่มล่อยหลอไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตตอนนี้เนี่ยสรุปว่าเราต้องขายอะไรไปบ้างคะ
เอ่อ มี มีเป็นเอาเอาเข้าไฟแนนซ์นะคะรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบ้านนะคะ
ได้ค่ะ บ้านหลังแรกยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่
แต่ว่าบ้านหลังที่สองเนี่ยคือกำลังทำเรื่องฟ้องร้องของเงินคืนอยู่ค่ะ
ไม่จบ
ครับอืม
แล้วทรัพย์สินอื่นๆต้องขายด้วยไหมคะ
อืมตอนนี้ก็ทำมาหากินอยู่อะค่ะ คือแบบขายของโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังยัง ยังไม่ได้ เอ่อถึงขั้นที่จะต้องขายขนาดนั้นนะคะ
เห็นบอกว่าโพสต์ขอ
อืม
แต่ว่า
แม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟจริงเหรอคะ
เอ่ออันนี้คือขอให้คนในเฟซนะคะ ไม่ได้ขอให้ตัวเองค่ะ
อ๋
อ๋อ
คือแชร์ให้เขา
ใช่ค่ะคือจะมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วอยากแจกเงินคนในเฟซซึ่งออฟไม่ได้อะไรเลยคืออยากจะช่วยคนในเฟซเท่านั้นเอง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อืม
พอรู้
ครับ
งั้น
ว่าแบบ
ค่ะงั้นถามนิดนึงว่า
เวลาลำบากจะเป็นยังไง
อะไรเรามาโพสต์เพื่อที่จะบอกว่าเรารู้สึกตอนนี้เรารู้แล้วว่าที่ผ่านมาชีวิตเราเราเป็นคนยังไงเราขอโทษทุกคนอะไรต่ออะไรพวกนี้การมาโพสต์เนี่ยโพสต์เพื่ออะไรอะคะ เราอยากได้อะไร
คือเหมือนให้เป็นบทเรียนนะคะคืออยากเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นบทเรียนให้คนอื่นเห็นเลยว่าการกระทำแบบนี้นิสัยแบบนี้ ทำโดยขาดสติเอ่อไม่เอาแต่ใจตัวเองไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นไม่ให้เกียรติคนอื่น สิ่งที่ตามมาผลที่ตามมามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะไรเป็นจุดที่ทำให้เราคิดได้อะคะถึงออกมาขอโทษทุกๆคน
ก็ สิ่งที่ประสบที่พบเจอค่ะที่มันแย่ที่สุดในชีวิตถึงจุดนี้ค่ะคือจริงๆมีคนหลายคนลำบากออฟเยอะนะคะ จะพูดว่าล้มละลายเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าก็ยังมีกินมีใช้อยู่แต่
อืม
สำหรับออฟในชีวิตของออฟคือมันล้มเหลวมากจริงๆค่ะจากที่แบบมันดีๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะแบบบอกทุกคนว่าเนี่ยเราผ่านจุดนี้มานะเราอยู่ตรงจุดเนี้ยเรามาถึงจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตเนี่ยเพราะตัวเราเองเพราะการกระทำของเราเองเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า มีสติในการใช้ชีวิตให้มากที่สุดอะดีที่สุดแล้วค่ะมันจะทำให้เราดีขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าวันนี้ อดีตสามีดูอยู่เนอะหรือว่าเพื่อนเราที่เคยทิ้งเราไปดูอยู่อยากจะพูดอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็อยากขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ทำไม่ดี ทั้งวาจาแล้วก็ คำพูดแล้วก็อารมณ์ต่างๆที่เคยเหวี่ยงเคยแบบไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ทำผิดเรื่องนอกใจนู่นนี่นั่นนะคะอยากจะขอโทษ นะคะแล้วก็ขอโอกาสเริ่มใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
เหมือน
ก็
มันเป็นบทเรียนในชีวิตมากๆเลยค่ะ
เป็นบทเรียนบทใหญ่เลยเนอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ แต่ยังไงก็ตามให้กำลังใจนะคะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีวันที่เราเรารู้สึกตัวได้เราคิดได้ดีกว่าที่จะ
ค่ะ
ตลอดชีวิตเราคิดอะไรไม่ได้เลย
เออ ใช่ครับ วันนี้ขอบคุณคุณออฟฟี่
ค่ะ
แม็กซิม มากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
มากค่ะค่ะ
อืม
ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามีสิทธิพิเศษดีๆมาฝากในช่วงลดสุดซอยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
ถามสุดซอย